อันนี้คือเราไม่ได้เด็ดกับต้นใช่ไหม
สวัสดีครับอยู่กับพี่ต้อมเกษตรอินทรีย์วิถีพึ่งตนเองครับผม วันนี้ต้องพามาเที่ยวสวนฝรั่งเนาะเดี๋ยวพาไปชิมฝรั่งสดๆจากสวนกันตอนนี้ฝรั่งมาแรงมากราคาพุ่งกระฉูดแทบทุกสวนเลยนะ ใครปลูกฝรั่งไม่ว่าไส้แดงไส้ขาวนะกิมจูปลาไปจะ 40แล้วอะ
แพงมาก
ตอนเนี้ยราคา
ราคาเท่าโลทุเรียน
ราคาดีดีราคาพอกับทุเรียนเลยตอนเนี้ย ตลาดฝรั่งมาแรงมากเนาะแต่ตอนเนี้ยเรือแล้วติด แล้วเรามาสามอะแล้วหนักหัว <laughs> เจอต้องคนเดียวอุ้ยไปไม่ไปแล้วเนี่ย โอเคครับเดี๋ยวพามาเที่ยวกันเนาะแล้วก็ชิมฝรั่งสดๆจากสวนกันเตรียมอุปกรณ์มาแล้วเดี๋ยวพามาชิมเฟิ่นหงมี่เนาะเป็นยังไงต้นใหญ่หน้าตาเป็นยังไงจากสวนสดๆเลยเดี๋ยวเราตัดชิมกันที่นี่เลยเดี๋ยวตามมาชมกันครับก่อนอื่นเลยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องพี่ต้อมเกษตรอินทรีย์วิถีพึ่งตนเองด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะจะได้ไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆก่อนใครเดี๋ยวอาจจะต้องช่วยอุ้ยค้ำนะ
มีสีเขียว
<laughs> เหมือนเรือมันไม่ไปเลย ไปเดี๋ยวต้องกลับกล้องให้ดูหน้าด้วย
นู่นร่องนู้นที่ดูมาร่องนู้น
เฟิ่นหงมี่ ร่องนี้ไม่ใช่ใช่ไหม
ร่องนี้ไม่ใช่
ใบไม่
ร่องนี้แป้น นี่ร่องนี้เฟิ่น
แต่ร่องนึงเนี่ยเคยไอ้แป้นห้าร่องไอ้นี่ร่องใหญ่นี่ทำเงินได้เป็นแสนร่อง
ปลูกแป้น5ร่องกับเฟิ่น1ร่อง เฟิ่นหงมี่ทำเงินได้หลายแสนกว่าด้วย
ก็3โลต่อโลอ่ะ
นี่ลูก ราคาใช่ไหม
กลับไป
3-4 เท่าอ่ะ
จริงๆ
ถอนอ้อยทิ้งว่ะ
ปลูกเถอะ เชื่อตัว
แต่อันนี้มันต้นที่ออกมาทีแรกเลยไงต้นมันก็เลยแก่เพราะมันออกมาหลายปีแล้ว
อ๋อนี่หลายปีแล้วใช่ไหม ดูต้นจะไม่ค่อยใหญ่
ดูลำต้น
เนี่ยเฟิ่นหงมี่นะครับ
เพราะนี่เดี๋ยวเอาแป้นออกก็เอานี้ปลูกแทน
อันนี้วันนี้เขาตัดอยู่ด้วยใช่ป่ะหรือตัดไปแล้วเนี่ย
เดี๋ยวมาตัดตอนเย็น
อ๋อเดี๋ยวเขามาตัดตอนเย็น
เย็นขายนะคะพี่
อ๋อขายเองใช่ไหมครับ
ใช่
ปลูกเองขายเองวันนี้ไม่มีไม้นะไม้ ไวเลสมีปัญหาอีกแล้วเผื่อสปอนเซอร์เห็นนะส่งมาได้นะครับ
รอเดี๋ยวออก
เนี่ยนี่เฟิร์นหมดเลยนะ เฟิร์นร่องเดียวให้ผลผลิต
แต่กระดาษเรา
ไม่ใช่สิทำเงินได้มากกว่าแป้น 3-4 เท่านะ
ใช่ ดอกมีห่อตลอดเห็นไหม
ขนาดแป้น ขนาดแป้น4ร่องนะโน่นโอ้ยไปส่งแล้ว
หน้านี้จะลูกไม่ใหญ่นะมันจะสุกไวไปหน่อย
กินเลยเนี่ย กัดข้างหน้าเลยเนี่ยนี่มาแล้วเด็ดสดๆจากต้นเลย
โอเค
ขอลูกหนึ่ง
ชอบแบบไหนชอบแบบไหน
ขอลูกไม่ใหญ่ต้องโอ้ยขาวโบ๊ะเลย
สวยอืม
ขาวโบ๊ะเลย มันคนละลูกเลย เทสเลย อย่านะเดี๋ยวต้องกลับกล้องก่อน
ไม่มีดไม่อะไรเลยเหรอ
เฟิร์นผมมีโอกาสแล้วกูเนี่ย
หน้านี้จะลูกไม่ใหญ่หรอก
นี่แดงแดงเริ่มออกมาที่เปลือกแล้วกัดเลยแล้วนะ ฟูมากอะ
ไม่ได้ใช้
ฟูเป็นโฟมเลยว่ะมัน อันนี้สุกจัดเลย คนบ้าเที่ยวสวนตอนเที่ยง <laughs> หลังจะไหม้อยู่แล้วเนี่ยออกตลอดเลย
มันก็ไม่เคยมีด
ต้องกินอย่างนี้เลยว่าเป็นไง แต่ความสวยนะ
อืมสีสวย
สีสวยมากรสชาติอ่ะ ก็โอเคนะ
รสชาติเราปรุงแต่งได้ให้มันดกไว้ก่อนเถอะ
ปลูกอินทรีย์นะ
ใส่ แหมโลละ100 ฝ่าใส่ปุ๋ยเข้าไปดิ ปุ๋ยตัวท้ายสูง
นะ
ห่อมีทุกรุ่นเห็นไหม
ดูบรรยากาศไปแล้วก็ชิมไปด้วย
ร้อนด้วย
ร้อนจัดเลย
อืมไม่ได้ต้องบอกอากาศแจ่มใส
อากาศแจ่มใสมากด้วย แดดแจ่มใสมากหัวติดอีกแล้ว
เนี่ยมันมีทุกรุ่นเห็นไหมนะห่อ
เนี่ยดูนะ คือมันดกมากอ่ะอันนี้เขาไว้ทั้งปีเลยใช่ไหม
ใช่ห่อเลยเห็นป่ะเนี่ยมีรุ่นห่อ ไอ้รุ่นที่แม็กกระดาษคือห่อไปได้1 อาทิตย์แล้วก็มารุ่นนี้ ก็ไล่ตัดไปเรื่อยๆ คือไม่ขาดชุดอะ
ฟูฟู ดูบรรยากาศกันไปด้วย ร่องเนี้ยประมาณกี่ต้นอ่ะ พอรู้จำนวนไหม
เป็นร้อยแหละร่องยาว เนี่ยเราก็แซมเลย
พื้นที่ไม่เยอะเนี่ยปลูกฝนนะให้ผลผลิต
มันดีลูกค้าปลีก
ดีกว่า
อืม
ชอบตอนไหวอะแพงมากเลยตรงคอลูกมันแดง
โลตลาดทั่วไปโล150เราทำพรีเมียมอินทรีย์ก็สัก200นะ
ดีใช่ไหม
<laughs> อินทรีย์เลย
แพงหน่อยถ้าไม่เอาเกี้ยงข้าวแต่ข้าว
นะคะไม่เด้งนะแต่อินเดียรสชาติมันออกชัด
อืม อืม
แอบล้นหน่อยได้นะ
อืมอืม ดูไหม
ไม่เป็นไรเห็นป่ะเนี่ยอย่างเงี้ยก็หนึ่งรุ่นเนี่ยรุ่นหนึ่งเนี่ย
อืม
รุ่นนี้คือตัดได้ก็ได้แบบนี้
อ
อืม
เห็นป่ะเนี่ย
ืม
แล้วก็มารุ่นนี้
คือมันดกจัดนะลูก
ห่างกันอีกอาทิตย์นึงเนี่ยเห็นป่ะ
อ๋อนี่
ห่างกันอีกอาทิตย์นึง
เดี๋ยวต้องกลับกล้องนิดนึง
ดูสีกระดาษอันนี้ก็
จากสีกระดาษใช่ไหม
มองรู้กระดาษเก่าๆหน่อยอ่ะ
กระดาษยิ่งเข้มน้ำตาลเข้มดูเก่าหน่อยก็นั่นแหละคือใกล้ใกล้ใกล้สุกใกล้เด็ดได้
อันนี้ก็ลูกใหญ่เลยตัดได้นะรุ่นนี้
เดี๋ยวดูที่พื้นที่เขาพ่นทิ้งเลย
อืม โอ้โหเนี่ยตัดทิ้งไม่ใช่น้อยอ่ะ
ช่วงผลผลิต
เนี่ยแล้วก็ออกอีก มีเสียงกบด้วย แต่แปลกนะมาที่นี่เจ้าของสวนไม่ค่อยมาถ่ายกับเรา <laughs> ยกสวนให้เราถ่ายเลย
เดี๋ยวออกมา มาตัดฝรั่ง
สวยไหม แต่ผิวก็สวยเลย ผิวแบบ ทำผลง่ายเลย
อืมฟังพันอยู่
อืมอ่ะ
เนี่ยก็ต้องเนี่ยตัดทุบๆตัดแต่งไปอย่างเงี้ย
อืมเนื้อฟูฟูเนี่ยเหมือนโฟมเลย นะ สัก100 ต้นเนี่ยทำผลแบ่งเป็นโซนนะ
ได้
โซนละ20 ต้น ดูแลคนเดียวอะไรเงี้ย
อืม
ก็ได้รายได้ทุกวันแล้วนะเฟิร์นเนี่ย มันดกจริงเนี่ย
ขายแล้วตลาด
ฝรั่งมันเป็นเที่ยว
เนี่ยเห็นป่ะเนี่ยดูดิเนี่ย
ได้เปรียบ
ดูเนี่ย
ต้องฝุ่นออกนะเนี่ย
ขั้วเดียว เก็บรูปพวกนี้ไว้ให้ด้วยด้วย ใช้ได้ ดกดกดก อันนี้ต้นใหม่ใช่ไหม ดูต้นใหม่ดูลูกดิ
ต้นใหม่ลูกก็จะเล็ก
แป้นฝั่งนี้อายุกี่ปีครับ
อันนี้ก็ไอ้นี่ร่องนี้เป็นกิมจู
ของกิมจู
อันนี้5 ปีไปแล้ว
5 ปีฝน
5-6 ปี
ฝั่งนี้ครับ
ส่วนอันนี้น่าจะอยู่ที่6 ปี
โอ้ยนี่ก็ลูกได้นะเนี่ย
เนี่ย
แต่ยัง จะขาวแล้วอะที่นี่เขาห่อกันมิดเลย ฟ้าแจ่มใส เหมาะแก่การอาบแดดกลางเรือ เฟิ่นหงมี่ พันเนี่ยเข้ามากี่ปีแล้วอุ้ยพอรู้ปะรู้ประวัติรู้อะไรไหม
มันก็เข้ามา2 ปีฝ่าค่ะ
มาหลังหงเปาสือเนาะ
ก่อน มาที่หลัง มาทีแรกไม่ค่อยมีใครปลูกหรอกเขาว่ามันมีเม็ดเยอะ
อ๋อ
แต่ถึงความดกแล้วถึงอันนี้กันนะ
ไส้แดงที่มาแรกๆเลยต้องคิดว่าน่าจะเป็นแตงโมใช่ไหม
ใช่
ซีกัวปาล่าแล้วก็มาหงเปาสือ อันนี้ก็จะเป็นเฟิร์นหงมี่อันนี้ต้นใหม่นะดูดิ ต้นแค่นี้นับลูกดิมอน
กิ่งละสี่ห้าลูกมีกี่กิ่งอะ
แต่ตรงนี้มันไม่ค่อยงาม
กี่แง่งวะ
<laughs>
ไม่ค่อยงามเพราะว่ามันดินมันไม่ได้ทำใหม่
เขาไม่ได้จกร่องใหม่เนาะแต่ก็ดูจากขนาดต้นแล้วก็ทรงพุ่มเนี่ยน่าจะตัดมา หลายเที่ยวมากแล้วใช่ไหม
เยอะตัดไปเยอะขายปี
ปกติเขาตัดทุกอาทิตย์ไหมหรือเป็นเดือน
ก็ใช่ทุกอาทิตย์แหละ
ทุกอาทิตย์
อ๋อมีไหมคะส่วนมากที่ตัดออกกับมันสุกร์ขายเสาร์อาทิตย์
อ๋อตัดเอาไปขายเอง
ใช่
ไม่ได้ส่งใครเลย ใครจะมารับหน้าสวนก็ราคาปลีกกันนะ
ส่วนมากก็จะมีแม่ค้าเขาสั่งเขาไว้อยู่แล้ว
มีขาประจำ ที่นี่ก็ไม่ใช้สลิงเนาะเป็นไม้ค้ำ ต่อกิ่ง อย่างนี้ก็ดีสะดวกดี
เนี่ยลูกข้างหน้าเนี่ย
เราต้องไปทำอย่างนี้แล้วมั้งเราใหญ่ๆนะ
อืม
มาดูลูกนี้ใหญ่
นี่
มาก
ใหญ่
หกเลย
โอ้โหขาวแล้วเนี่ย ขาวไหมโอ้มันเริ่มแดงออกมาข้างนอกแล้ว
ไปเถาะให้ด้วย
เดี๋ยวนะมันอะไรนั่นเนี่ยอันนั้นแหละ แกะได้เลยใช่ปะ
เกิดได้
เจ้าของไม่อยู่ ส่วนเป็นของเรา
เพราะว่าหลักฐานมีอยู่กับมือต้อง
<laughs> โล150อ่ะโอ้โหฝรั่ง
ลูกนี้ก็ใหญ่นั่นดูกิ่งนั้นกิ่งนั้นมันดูนู่นต้นนู้น
เฮ้ยลูกสวยอ่ะ ดูลูกดิ
ค่ะ
ฮะ
เอาเข้าไปอีกหน่อย
นี่นะ ผ่าครึ่งเลยได้ไหม
ได้จะผ่าไงวะ
นะผ่าไงก็ได้เลยใช่ไหม เอามือไว้อย่างเดียว ผ่าครึ่งอย่างนี้จะไม่ได้กินวะ
อันนี้คือเราไม่ได้เด็ดกับต้นใช่ไหม
ฮะ นะเอามีด ถ่ายเป็นรูปไว้หน่อยดิ สดๆจากสวน นี่เลย เจ็บมากอ่ะเดี๋ยวขอถ่ายรูปเก็บหน่อยนะ ลูกนี้หวานเลยมดลูกนี้แบบรสชาติโดด คือเฟิร์นเนี่ยอันนี้พูดตรงๆเลยนะสุกเกินไม่หวาน มันต้องแบบกรอบๆอย่างเงี้ย สุกเกินจะไม่หวาน ตัดเลยมากพี่มอน
ตัดดีไว้
คนละครึ่งไป
เอาให้เจ้าของ
เอาไว้ให้เจ้าของ เห็น
ถ้าเราไม่ได้เด็ด
เราไม่ได้เด็ดอ่ะ ลองลูกเนี้ยใช้ได้
แล้วของสวนห้ามขโมย
คือ เราไม่ได้ขโมย <laughs> คือสุกเกินจะออกแบบถั่วๆแล้วรสชาติจะไม่ค่อยหวาน ต้องกรอบๆอย่างเงี้ยเพื่อนโอ้หวานเลยเนี่ย นี่ได้ทั้งต้นเลย โอ้โหนี่ลูกใหญ่ด้วย เป้งเลย
อืม อืมหวานอ่ะ
โอ้โหอันเนี้ยจะบอกอะไรให้ว่าโคตรแดงอ่ะดูทะลุออกมาข้างนอก
แดงแดงทะลุ เปลือกออกมาข้างนอกเลย
ลูกเนี้ยรสชาติจะดีสู้ลูกนี้อร่อยกว่าอันนี้นิ่มไปแล้ว
มันแบบ ลูกมันจะระเบิดอ่ะ
น่ะมันแย่ๆนะเดี๋ยวเก็บไว้ได้ในร่ม
แก่เกิน
สีเหมือนลูกท้อ
กลายเป็นว่าสุกจัดรสชาติ drop ต้องกินแบบกรอบเงี้ย
ประมาณ 90% สุดท้าย ก่อนจะเข้า
ก่อน90ไปเนี่ยได้หลัง 90 ไปนี่ใจนี่แหละ
อย่างลูกนี้นิ่มเลย
ต้นเนี้ยได้ทั้งต้นเลย
เนี่ยถ้าอย่างนี้จะอร่อย
อะไรวะ ต้องแบบกรอบๆหน่อย แดงทะลุแบบ
ถ้าอันเนี้ย
ทะลุผิวอะ
จืด
กินไป นี่ถ้า แดดร่มกว่านี้หน่อยก็จะดีมาก <laughs> หลังไหม้แล้ว โอ้ยจะฟินอะ
อย่างนี้
ช่วงนี้หวาน
ลูกนี้หวาน
อยู่ที่เปอร์เซ็นต์การเก็บด้วยนะ
ใช่
ที่อมเปรี้ยวน้อย
แต่พอสุก
หวานโด่งขึ้นมา
ถ้าสุกเกินปุ๊บออกไปจืดเฉยเลยแปลกดิ ต้องทัก 85%
ต้องดูสิ
กินกรอบๆหน่อย
ถ้าเขียวเขียวหน่อยก็รสชาติดีกว่า
ต้นนี้ ต้นใหญ่เบิ่มเลย ต้นเดียวเนี่ย ถ้านับต่อปีนะ ให้ทำเงินได้เกินหมื่นใช่ไหม
เกิน รอบหนึ่งก็ได้แล้ว
ต่อต้นนะ
มีหลังบ้านปลูกเปิ้ล5 ต้นพอกินเลย
เออ
ทำอ้อย5 ไร่ได้ไร่ละหมื่นอ่ะ ต่อปี
<laughs> เออ เนี่ยพาพี่ม่อนมาดูด้วย
แหมถ้าเกิดถ้าวันนั้นเพื่อนอุ้ยไปใช่ไหมเพื่อนบอกว่าถ้าเกิดตรงนั้นนะ เป็นแบบกลุ่มที่แบบว่าทำไอ้นี่ไว้เนี่ยถ้าเกิดดีนะคนเลิกอ้อยได้ ปลูกฝรั่งดีป่ะ
ต้อมจะไปบุกเบิกทางนั้นแหละ
งามดีด้วยอ่ะ
เป้าหมายแรกอ่ะต้องเปลี่ยนความคิดคนในบ้านให้ได้ก่อน
งาม
<laughs>
แล้วทีนี้พวกกำนันพวกอะไรเขาก็ยังมองๆอยู่เขาด
อ่า
ใช่
ีแต่เขาก็จะเข้ามา
อืมอืม
แต่นายกอ่ะนายกเขาก็ยังมองๆอยู่
มันได้อยู่แล้วก็คิดกิโลเท่าไหร่อ่ะ
อืม
2-3 ลูก ตอนนี้3 ลูกโลแต่ช่วงแรกๆก็2 ลูก
อืมลูกใหญ่หน่อยนะช่วงแรก
ตอนนี้ห่อเยอะอย่างเงี้ยแล้วต้นมันเริ่มแก่แล้วมันไม่ใหญ่อากาศร้อน
อีกอย่างนะถ้าทำอินทรีย์นะอุ้ย ต้นไม่โทรม
อืม
กิมจูต้ม5 ปีอะเหมือนกิมจูปลูกใหม่แถวนี้เลย
อ่า เนี่ยแก่แล้ว
ได้ยาวๆเลย
เนี่ย
เนี่ยแล้วปีหนึ่งไม่ต้องมาไถตลอดอะมัน
เนี่ยอย่างเงี้ยแก่เนี่ยมันเนี่ยดำเลย
ฝรั่งเนี่ยให้ผลผลิตไวด้วยไม่ได้ขี้เหร่ไม่ได้รอ3 ปี2 ปี3 ปีนะอ้อยก็ชนปี
ใช่
อ่า
ฝรั่งนี่8 เดือนนะให้แบบแก่จัดๆเลยนะจริงๆบางส่วน5
อืม
เดือนห่อแล้ว
อืม
ใช่แต่เนี่ยเวลาเนี่ยห่อไปเนี่ย45
ส่วนเราแม่ง 2 เดือน
วัน
อืม
แต่ไม่ต้องมาทำอะไรมันเยอะ
อืม ฉีดยา10 วันครั้ง
งานอาจจะจุกจิกหน่อยตรงที่ตัดแต่งอะไรแบบเนี้ยแต่มันไม่ใช่งานหนักอะ
ห่อไง
อืม แต่รายได้ดีมันหักลบแล้วมันเกินกว่าอันนั้นเยอะ
หลายเท่านะ
แต่มันก็ต้องแบบจุกจิกไง
อืม
อืม
ทำงานน้อยลงในแปลงขนาดเล็กลงไม่ต้องทำจำนวนมากแต่ได้ เรียกเกษตรประณีตอะว่าอยู่ได้เลยนะถ้าสำหรับฝรั่งเนี่ย แล้วอนาคตมันจะตกไหมเอาไว้ถ้าคนปลูกกันเยอะๆนะกิมจูอยู่มา30
ฝรั่งคนมากินอยู่เรื่อยๆนะ
ปีปีนี้มันแพงจะ40แล้ว
แต่พูดถึงเปลี่ยนพันธุ์ก็ฝรั่งมันเป็นอายุสั้นนะ
เออเปลี่ยนง่าย
มันสามารถตั้งตัวได้เร็ว
อืมอืม
โอ้แต่ไปปลูกแถวทางบ้านต้อมมึงอะว่าทำยังไงดิ
ดินใหม่นะ
มันไม่
อืม
มันจะอายุยืน
เนี่ย ลูกเต็งเลยอ่ะ
อืม
อุ้ยมีลูกค้าที่สุพรรณนะอุ้ยไม่รู้เขาอยู่เขตไหนสุพรรณเขาบอกว่าเขา10 ปีต้นเขาขาเขายังไม่นี่เลยยังไม่ตายเลยแต่บ้านเราเป็นไง 4 ปีไปหมดแล้ว
อืม มันปลูกมาเยอะจัดแล้วใช่ไหมอืม
โรคมันเยอะมันซ้ำซาก
อ่าอ่า แล้วปลูกแบบที่แน่นะ
นี่มันซ้ำ
เป็นต้นไม้ <laughs> จะพูดคลองจินดา จะพูด
ปลูกมากี่ปีแล้วนะ
ระบุที่ก็เขาจะหาว่าทารุณต้นไม้ไปลองสังเกตพื้นที่แถวนี้ดู
แล้วห่อดก
แน่นแล้วก็ห่อแบบ
เนี่ยมันเป็น
สงสารต้นนะอย่าไปว่ากันเลยแม่กูก็ห่อโหดเหมือนกัน <laughs> วันนี้ก็พามาดูสวนจริงๆเนาะที่เขาทำผลจำหน่ายนะตอนนี้ราคาฝรั่งไส้แดง ดีมากอะ อยากกลับไปปลูกอีกสัก10 ไร่ใช่ไหมมอนแต่5 ไร่ก็พอแล้วเหนื่อย ปลูก
ถ้าดีเดี๋ยวค่อยไปต่ออีก25 ไร่
เออค่อยๆค่อยๆค่อยๆ25 ไร่ใครจะดู เนี่ยเนาะแปลงเนี้ยเขาทำผลจำหน่ายแล้วก็ คือไม่ต้องไปขายไหนเลยใช่ป่ะโอ้ย แม่ค้าจองหมดแหละเราจะซื้อกลับอย่างมาล่าเลย <laughs> เนี่ยนะ สวยสวยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่อยากแนะนำนะการกินฝรั่งไส้แดงเนาะ คือไอ้ลูกที่สีชมพูไปไหนแล้ววะ
อยู่บนรถ เอาวะ
เอา
แป๊บ
คือ ถ้าฝรั่งไส้แดงพวกนี้ไม่ว่าจะเป็นหงเป่าสือเฟิ่นหงมี่นะต้องแนะนำว่าให้กินกรอบ สุกเกินมันจะเหมือนจะ รสชาติจะไม่ค่อยหวานเท่าไหร่เนี่ยแบบเนี้ยหวานเลย แบบเนี้ยอร่อยเลยเดี๋ยวมีลูกที่สุกเกินอยู่ที่พี่ม่อนเนี่ยให้พี่ม่อนไปหยิบอยู่ถ้าแบบเนี้ยนะ กรอบแล้วรสชาติจัดมาก
อ๋อ
เนี่ย มันออกแบบชมพูอย่างข้างนอกคือมันแก่เกินไปแล้วอะ เดี๋ยวดูเดี๋ยวเราผ่าดูข้างในอันนี้มันจะออกช้ำๆหน่อย
สีมันจะเข้มมาก
นี่นะเดี๋ยวให้อุ้ยผ่าลองดูข้างใน
แต่ปลาจะชอบนะ
มองมันนิ่มอ่ะ <laughs> คือมันฟูจน
นิ่มและเบา
แดงแป๊ดนะ
แบบ โอ้โห เนี่ย แดงแบบ เหมือนเลือดเลย <laughs> แดงแบบ
เนี่ย
แดงแดง
แต่คือกินไม่อร่อยแล้ว
เนี่ยแบบนี้กลิ่นมันจะแบบ
อืม
กลิ่นมันรุนแรงมากมันเจ็บลูกเลย อุ้ยผ่าครึ่งให้เลยได้ปะ เห็นแบบเต็มๆต้องลองชิมไหนๆก็ผ่าแล้วนะ
จืด
มันเป็นโฟมเกินอะ คือมันฟูจนแบบมันโครงสร้างมันถูกทำลายด้วย
เหมือนมันละลายไปแล้ว
ความที่สุกเกินจนมันร้อนหรือไงเนี่ย ใช่ไหม
มันนิ่ม
มันนิ่มเลยอะ แต่แบบเนี้ยหอม แต่ไม่รสชาติไม่จัดเท่าเขียวๆเงี้ย
สีเขียวมันจะรสชาติมันดีกว่า
แต่กลิ่นนะกลิ่นไม่แรงเท่าขี้นกบ้านเราเว้ยมึงดมเลย ถ้าเป็นขี้นกบ้านเรานะจ่ออย่างนี้แม่งแบบ
อืมอืม อืมไม่ต้องเจาะ
ไม่ต้องจ่อโชย
ต้องจ่อกินออก
อันนี้กลิ่นแบบ ใครบอกเปิดไม่อร่อย กินไม่เป็นเอง เนี่ยนะ
ต้องดูลูกอีก
ถ้าอย่างเงี้ยลูกเมื่อกี้นะที่อุ้ยเฉาะไว้อะ กรอบเลย
ลูกโน้นลูกนี้อร่อยค่ะ
เนี่ยลูกนี้ใช่ไหมที่
ไม่รู้กินลูกนี้
ผมมากินลูกนี้แล้วแบบ ลูกนี้จืดไปเลย
คือสีผิวพอดี
เคี้ยวก่อนเนาะเดี๋ยวปิดคลิปกันตรงนี้เนาะก็พามาดู ตลาดฝรั่งไส้แดงเนี่ยตอนนี้เป็นที่นิยมเป็นที่ต้องการของตลาดมากๆเลยเนาะ ใครสนใจปลูกก็มาก มีบางท่านถามว่าปลูกตอนนี้ยังทันไหมเขาปลูกกันเยอะแล้วไปมาทุกสวนเนี่ย ทุกสวนก็ยังบอกว่าไม่พอขายไม่มีจะขายทั้งนั้นนะ
แต่
ต่อนะ
ใช้เวลาตั้งแต่ปลูกจนถึงเก็บลูกอ่ะมันเร็ว
มันไวกว่าพืชชนิดอื่นมันไวกว่ามะม่วงมะพร้าว
มันทัน ยังไงมันก็ทัน
ยังไงก็ทานแล้วก็ ต่อให้มีเยอะจริงๆนะ ดูกิมจูก็ได้ กิมจูเนี่ย ใครบอกล้นตลาดอ่ะอยู่มา30 ปีแล้วอ่ะทุกวันนี้ก็ราคาเนี่ย30 40ออกจากสวนนะแต่ถ้าถึงมือผู้บริโภค40 50 60ยังมีเลยนะกิมจู ฟินวันนี้ซัดไปหลายลูกมากเลยนะตั้งแต่ลงเรือ
นี่เพิ่งสถานีที่หนึ่ง
เดี๋ยวต้องไปอีกหลายส่วนนะแบ่งก็พอ <laughs> ที่อยากกินนะ ส่วนเนี้ยกระซิบนิดนึง ต้องขอซื้อแกบอกไม่ได้ เดี๋ยวแม่ค้ารู้ว่าขายคนอื่น ก็เข้าใจแกแหละก็มีขาประจำมาเนาะเราก็ได้แค่มาชิมติดๆไว้อย่างเงี้ย ใครอยากชิมนะรอแปลงต้อมนิดนึงกำลังเริ่มห่อแล้วแล้วก็จะปลูกเพิ่มอีกเนาะ เดี๋ยวให้ไปชิมมาถึงสวนเด็ดกันเอาเองเลย เดี๋ยวหน่อย อร่อย อร่อยอร่อยจริงเฟิ่นหงมี่นะ ทำผลดีเลยผลดกติดลูกง่ายทำผิวง่ายผิวสวยสวยนะดูไหม สวยไหม โอเคครับวันนี้ก็ประมาณนี้เนาะเพื่อเป็นแนวทางในการตัดสินใจในการปลูกกันเนาะ โอเคครับวันนี้ก็ประมาณนี้เนาะก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องพี่ต้อมเกษตรอินทรีย์วิถีพึ่งตนเองด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะจะได้ไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆก่อนใครวันนี้ขอตัว กินหมดไหมเนี่ย เดี๋ยวเมื่อกี้ก็ซัด2-3 ลูกแล้ว ไอ้ที่ผ่าๆเนี่ยต้องเป็นคนเสียดายเลยคงต้องจัดการให้หมดโอเคครับวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ